สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หก ในคลิปนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด หน้า ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า นะคะซึ่งเป็น part ที่สองต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ข้อนี้เขาให้แสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้รูปสี่เหลี่ยมมาแล้วเรายังแยกไม่ออกว่าเป็นสี่เหลี่ยมชนิดใดนะคะวิธีการก็คือให้เราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นสามเหลี่ยมสองรูปโดยลากเส้นทแยงมุมมาเส้นหนึ่งค่ะ จากนั้นวัดความยาวของเส้นทแยงมุมที่เราลากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งในรูปนี้เราจะได้ความยาวของเส้นทแยงมุมอยู่ที่แปดเซนติเมตรนะคะเขียนแปดเซนติเมตรไว้เลยนะคะเพื่อที่เราจะใช้เส้นทแยงมุมเนี่ยแหละค่ะแปดเซนติเมตรเนี่ยเป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปค่ะ จากนั้นนะคะให้พอเราแบ่งละว่าจะได้รูปสามเหลี่ยมด้านบนกับสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะให้เราลากความสูงนะคะลากความสูงก็คือวางแบบนี้ค่ะวางในลักษณะนี้เลยนะ ให้ลากจากจุดจอลงมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมเมื่อกี้นี้นะคะลงมาตั้งฉากกับฐาน ลากลงมาเลยนะคะแล้ววัดค่ะว่าความสูงของรูปสามเหลี่ยมด้านบนน่ะเป็นกี่เซนติเมตรเป็น สองเซนติเมตรนะคะก็เขียนไว้ว่าสองเซนติเมตรเขียนไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะได้เอามาใช้ในวิธีทำเนาะ จากนั้นค่ะรูปสามเหลี่ยมด้านล่างจะเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่กว่าความสูงก็จะเยอะกว่าเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะก็คือ ลากเส้น จากจุดลอลิงเนี่ยนะคะไปตั้งฉากกับฐานค่ะลากลงไปเลยโดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะจะง่ายมากเลยลากไปตั้งฉากก็เกิดเป็นมุมฉากแล้วก็เขียนสัญลักษณ์มุมฉากไว้ด้วย จากนั้นค่ะวัดความความสูงเลยนะคะก็คือวัดเส้นเมื่อกี้เนี่ยว่าเราลากไป ได้ความยาวเป็น สี่เซนติเมตรเขียนไปเลยค่ะว่าสี่เซนติเมตรแล้วเราก็จะนำมาใช้ในวิธีทำค่ะ บรรทัดแรกนะคะเราก็เขียนเลยค่ะว่า สี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะเขียนพื้นที่เนาะเขาให้หาพื้นที่พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้งอจอ นอลอนะคะงอ จอ นอ ลอ เท่ากับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเต็มรูปจะเท่ากับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม สองรูปบวกกันนะคะพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอะไร งอจอนอนะคะงอจอนอ บวกกับ พื้นที่ครูฝ้ายขอย่อเป็นพอทอจุดนะคะของรูปสามเหลี่ยมงอ ลอนอ แล้วเราก็ใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเนาะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานของรูปสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะด้านบนเนี่ยก็คือแปดเซน ความสูงสองเซนติเมตรอ่าคูณไปเลย แล้วก็จับบวกกับพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่สองค่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเดียวกันนะคะ ขอขยับลงด้านล่างนิดนึงนะคะฐานแปดเซนติเมตรเหมือนกันนะคะใช้ฐานร่วมกันนะคะ แปดเนาะแล้วก็ความสูงของรูปด้านล่างคือสี่เซนติเมตรใส่สี่ไปแล้วก็ครูฝ้ายขอใส่วงเล็บนะคะเพื่อที่จะได้ให้เห็นว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูป ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงซึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยยึดยึดไว้เหมือนกันฐานก็ฐานเดียวกันแต่ความสูงต่างกันนะคะความสูงของรูปด้านบนคือสองเซนติเมตรความสูงของรูปด้านล่างคือสี่เซนติเมตรแล้วก็คิดเลขเลยค่ะเด็กๆคิดเลขเลยนะคะ วงเล็บแรกนะคะตัดสองออกไปก่อนนี่ ก็เหลือแค่แปดเนาะ แปดคูณหนึ่งก็ได้แปดนะคะแล้วก็วงเล็บที่สองค่ะครูฝ้ายตัดตรงนี้สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดแล้วก็สี่คูณสี่ได้ สิบหก จากนั้นค่ะจะบวกกันค่ะแปดบวกกับสิบหกได้เป็น ยี่สิบสี่ นี่นะคะคือพื้นที่ของข้อที่หนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นสรุปคำตอบเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมงอจอนอลอมีพื้นที่ มีพื้นที่นะคะ มีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตอบเป็นเลขไทยแล้วกัน หน่วยนะคะเนื่องจากหน่วยความยาวนะคะ ทั้งของฐานกับของความสูงเนี่ยเป็นเซนติเมตรดังนั้นหน่วยพื้นที่ก็จะต้องออกมาเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวครูฝ้ายขยับให้เห็นด้านล่างนะคะตรงคำตอบ สรุปคำตอบได้เลยค่ะง่ายๆเลยนะคะครูฝ้ายก็จะพาพวกเราทำวิธีทำแบบที่กระชับที่สุดแล้วก็หยิบมาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะคะ เอามาต่อกันในข้อที่สองนะคะข้อที่สองค่ะ หน้าห้าสิบห้า ก่อนอื่นก็ทำเหมือนเดิมค่ะลากเส้นทะแยงมุมเส้นหนึ่งก่อนครูฝ้ายขอลากเชื่อม S กับ N นะคะ เส้นทะแยงมุมเส้นหนึ่งแบบนี้แล้ววัดค่ะว่า เท่าไหร่กี่เซนติเมตรคะสิบสองเซนติเมตร เขียนไว้เลยเขียนไว้กันลืมนะคะสิบสองเซนติเมตรจากนั้นค่ะลากเส้นตั้งฉากจาก A มาตั้งฉากกับเส้นทะแยงมุมเมื่อกี้นี้นะคะลากมาเลยค่ะ ก็จะเกิดเป็น เส้นตั้งฉากนะคะแล้วก็วัดว่าเส้นเมื่อกี้เท่าไหร่เอ่ย สองจุดสอง เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ สองจุดสอง เซนติเมตรเนาะ สองจุดสอง เซนติเมตร จากนั้นค่ะ ลากเส้นตั้งฉาก จากจุด D มาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุม อ่า มาเจอกันกับจุดเมื่อกี้เลยนะคะ ก็เขียนสัญลักษณ์ว่าเป็นมุมฉากแล้ววัดนะคะ สามจุดแปด เซนติเมตร สามจุดแปด เซนติเมตร สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ก็คือฐานกับสูงนะคะ ฐานเราได้แล้วนะคะ ใช้ร่วมกันทั้งสองรูปนะคะ ทั้งสามเหลี่ยมฝั่งฝั่งเล็กแล้วก็สามเหลี่ยมฝั่งใหญ่นะคะ แล้วก็ความสูงก็ตามที่เราวัดได้เนาะ แสดงวิธีทำเลยค่ะว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม S A N D เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม S A N บวกกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม S D N นะคะ S D N พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็ใช้สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ครูฝ้ายขอใส่วงเล็บปิดไว้นะคะ วงเล็บไว้คั่นไว้ เพื่อให้เห็นว่านี่คือสามพื้นที่ของสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนาะ อ่ะเอาฐานค่ะ ฐานของแต่ละรูปนะคะ ก็คือ สิบสอง แล้วก็ความสูง ขอขยับวงเล็บนิดนึง ขอขยับออกไปทางขวาให้มีพื้นที่เยอะๆนะคะ ความสูงของสามเหลี่ยม S A N ก็คือเส้นนี้ค่ะ สองจุดสอง แล้วก็ฐานของรูปสามเหลี่ยม S D N คือ สิบสอง ความสูงคือ สามจุดแปด จากนั้นก็เหลือขั้นตอนถัดมาก็คือคิดเลขนะคะ คิดเลขแต่ละวงเล็บเลยค่ะว่าได้เท่าไหร่ ก่อนอื่นก็จะขอตัดทอนค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง ตัดทอนได้ก็ตัดทอนเลย สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง เราก็จะเหลือนะคะ วงเล็บแรกก็คือ หก คูณกับ สองจุดสอง แล้วก็วงเล็บที่สองคือ หก คูณกับ สามจุดแปด นะคะ เอา หก คูณ สองจุดสอง ค่ะ หก สอง สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หก สอง สิบสอง บวกตัวทด หนึ่ง เป็น สิบสาม ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งจุดไว้นะคะ แล้วก็บวกกับ หก คูณ สามจุดแปด ค่ะ หก แปด สี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สี่ หก สาม สิบแปด บวกตัวทด สี่ เป็น ยี่สิบสอง แบบนี้นะคะ แล้วจุดไว้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ บวกกันค่ะ สิบสามจุดสอง บวก ยี่สิบสองจุดแปด สอง บวกกับ แปด ได้ ศูนย์ นะคะ ได้ สิบ เนาะ ใส่ ศูนย์ แล้วก็ทด หนึ่ง บน สาม กลายเป็น สี่ สี่ บวกกับ สอง เป็น หก แล้วก็ หนึ่ง บวกกับ สอง ได้ สาม สามสิบหกจุดศูนย์ ก็คือ สามสิบหก นั่นเองค่ะ สรุปคำตอบได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น รูปสี่เหลี่ยม S A N D มีพื้นที่ อยู่ สามสิบหก ขอตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ตารางเซนติเมตร แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว จบแล้วนะคะสำหรับ คลิปการสอน part ที่สองของแบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาต่อกันในแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเก้า นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ